สำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ยดูเหมือนดวงของคุณจะขึ้นอยู่กับผู้หญิงท่านหนึ่งที่เขาน่าจะเป็นคนที่อุปถัมภ์คุณหรือเป็นคนที่มีอิทธิพลมากๆกับการตัดสินใจ อะไรบางอย่างของคุณนะครับ ดูเหมือนกับว่า สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hawk Hora หมอดูไพ่ tarot สไตล์ counselling ที่แปลว่าการให้คำปรึกษา สำหรับคลิปนี้ก็ดำเนินมาถึงชาวราศีกรกฎนะครับ ดวงชาวราศีกรกฎหลังวันที่ 1 มิถุนาจะเป็นยังไง สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ สำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ยดูเหมือนดวงของคุณจะขึ้นอยู่กับผู้หญิงท่านหนึ่งที่เขาน่าจะเป็นคนที่อุปถัมภ์คุณหรือเป็นคนที่มีอิทธิพลมากๆกับการตัดสินใจ อะไรบางอย่างของคุณนะครับ ดูเหมือนกับว่า ชีวิตของคุณนะมันมีคนที่ เข้ามาเยอะมาก อาจจะเป็นคู่แข่งของคุณหรืออาจจะเป็นคน ที่มากกว่าหนึ่งคนที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยหน่ายกับเรื่องงานนะครับ ถ้าจะให้เปรียบผู้หญิงคนนี้ก็อาจจะเป็นหัวหน้างานของคุณเนี่ยแหละที่ เขาจะเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจในเรื่องงานของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตาม นะครับ ต้องบอกว่า คุณไม่สามารถที่จะทำงานหรือว่าเอาชนะ อุปสรรคตรงนี้ได้ถ้าเกิดทำคนเดียวคุณต้องอาศัยผู้หญิงคนนี้ หนีบกับคุณไปทุกที่หรือว่าถ้าจะทำอะไรก็แล้วแต่ครับ อย่าทำโดยใช้วิจารณญาณ ของคุณคนเดียวคุณควรจะถามผู้หญิงคนนี้ด้วย เพราะว่า ดูเหมือนคุณเนี่ยจะมีเดาหรือว่ามีความลังเลใจ กับคุณขึ้นตลอดเวลาในการที่จะทำงานที่ involve กับ เกี่ยวข้องกับคนหลายๆคนนะครับซึ่งคุณเนี่ย จะใช้เวลาในการตัดสินใจค่อนข้างนานนะครับ ก็เลยอยากจะให้พึ่งผู้หญิงท่านนี้เยอะๆเลยนะครับ แล้วก็ solution อีกอย่างหนึ่งก็คือคุณต้องมีการศึกษาเล่าเรียนอะไรเพิ่มเติม ถ้าเกิดคุณทำงานที่คุณไม่ถนัดนะครับคุณก็สามารถที่จะต้อง เข้าไปนั่งอ่านตำราหรือ บทเรียนหรือ ข้อมูลอะไรที่คุณควรจะศึกษาที่ค้างเติ่งเอาไว้นานแล้วแล้วคุณยังไม่ได้ทำสักทีเนี่ย ผมว่าเวลาเนี้ยคุณต้อง อ่านแล้วแล้วก็ทำความเข้าใจกับมัน เพื่อที่คุณจะได้ต่อกรกับ